สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะสำหรับเบสเครื่องครัว Bestkitchen เบสเชียงใหม่ของเรานะครับ วันนี้พบกับแอดมินพี่แจ็คอีกแล้วนะครับ พอดีว่ามีสินค้าที่เข้ามาใหม่นะ เป็นงานสั่งผลิตเข้ามาใหม่พี่แจ็คนำมาโชว์เนาะก็เลยอยากจะขอ preview นิดนึงนะ ของที่เข้ามาก็จะเป็นเตาไทย 2 หัวพักขวาแล้วก็เตาไทย 2 หัวล้วนนะครับ ตัวนี้เป็นงานกรุงเทพนะ ฮะเห็นไหมครับ ถ้าลองดูเนี่ยจะงานจะเนี้ยบมากเลย ตัวนี้จะเป็นเตาไทยที่มีตัวพักเขาเรียกว่าพักวางเครื่องปรุงอยู่ด้านขวานะครับ แล้วก็มีตัวเตาไทยหัว KB5 นะ เป็นเหล็กหล่อนะ แบบนี้นะครับ2หัวนะ แล้วก็งานเตาเนี่ยจะเป็นสแตนเลสเกรด304หนา 1.2 มิลเต็มนะ มี slope แบบนี้นะถ้ากล้องซูมดีๆ ก็จะเห็นรอยตะเข็บการเชื่อมเนี่ยเนียบมากเลยแบบนี้ ตัวนี้ตัดด้วยเลเซอร์นะครับ พับด้วยเครื่องจักรทันสมัยนะ งานที่นี่อันนี้เป็นงานกรุงเทพเลยนะ แล้วก็จะ slope ลงไปเพื่อที่จะลงไปยัง ช่องเขาเรียกว่าร่องระบายน้ำตรงนี้นะ สามารถทำความสะอาดง่าย ๆ ก็คือเอาน้ำเทลงไปแล้วก็แบบนี้ลงไปทางนี้ได้เลยนะ ด้านหลังก็จะมี black guard สำหรับการเปื้อนกันกระเด็นแบบนี้นะ ก็หนามาก สวยมากนะ สวยมากแบบนี้เลยนะ แล้วก็ตัวแก๊สนะครับ ก็จะมีจุดรับแก๊สหรือว่ารับสายแก๊สอะอยู่ตรงนี้นะครับ แค่ช่องเดียวนะครับ เป็นหางปลานะ ก็เสียบสายแก๊สเข้าไปตรงนี้เพื่อที่จะ เข้ามายังรางตัวนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นตัวจุดสำหรับรับเศษอาหารอยู่นะครับแบบนี้นะเห็นไหม ก็งานเรียบร้อยสวยงามนะครับ มีไฟ ล่อไฟเร่งแบบนี้นะครับ ใช้ปืนจุดนะครับ บางท่านอาจจะชอบ เป็นแบบนี้หมุนหัวแม่ค้าทั่วไป แต่ตัวนี้ก็จะขยับนวัตกรรมขึ้นมาอีกนะครับ เป็นวาล์วตรงนี้ก็จะปลอดภัยกว่าเดิม แล้วก็บังคับการใช้งานง่ายกว่าเดิม คือมีหัวล่อหัวเร่งในตัวแบบนี้ เดินท่อภายในงานออกมาสวยเนี้ยบนะครับ สนนราคาก็ไม่แพงนะฮะ ถ้าเกิดว่าเป็นตัวขนาด1.50 เมตรนะ ก็คือมีพักเนี่ยจะอยู่ที่ 22,500 บาทนะครับ ตัวนี้นะ 22,500 บาท หรือว่าลูกค้าที่พื้นที่ไม่พอนะครับเนาะมีพื้นที่อยู่เมตรกว่าๆเมตรนิดๆนะฮะก็จะเป็นสองหัวล้วนแบบนี้เลยนะฮะราคาก็อยู่ที่ 19,500 บาทนะครับ ก็จะเป็นงานแบบเดียวกันนะ มีร่องน้ำเหมือนกันนะครับ เห็นไหม เดินท่อเดินลายเหมือนกัน มี ตัวสำหรับรับเศษอาหารที่ตกไปด้านล่างแบบนี้เหมือนกันนะครับนะ มีร่องน้ำแบบนี้เหมือนกันนะครับ slope เหมือนกันสเตนเลสเกรด304 19,500 บาทไม่ถือว่าแพงนะครับ ตัวนี้ขนาดเมตร 10ตัวนี้ขนาดเมตร 50นะฮะถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดสนใจนะ ก็ทักเข้ามาทาง ไลน์หรือว่าทักเข้ามาทาง inbox ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้พี่แจ๊คขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ